มาแล้วนะคะสำหรับซีรีส์เกษียณ 101 ติดตามได้ทุกสัปดาห์นะคะวันนี้เริ่มต้นด้วยความสำคัญของการวางแผนเกษียณค่ะหลายคนคิดว่าเกษียณเนี่ยเป็นการหยุดทุกอย่างแต่จริงๆไม่ใช่เลยนะคะเพราะนั่นคือการเริ่มซีซั่นใหม่สำหรับชีวิตในวัยหลังเกษียณแต่ที่สำคัญคือเรานั้นจะใช้ชีวิตแบบที่มีรายจ่ายแต่ไม่มีรายได้เราจึงต้องวางแผนการเงินกันนะคะมาดู4เหตุผลกันค่ะว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่ทำให้เราต้องวางแผนเกษียณ 1. ค่าใช้จ่ายยังคงอยู่ค่ะและอาจจะเพิ่มขึ้นด้วยทั้งค่าครองชีพค่ารักษาพยาบาลหรือค่าใช้จ่ายอื่นๆที่จะสูงขึ้นตามภาวะเงินเฟ้อ 2 คือเงินที่มีอาจจะไม่พอใช้นะคะไม่ว่าจะเงินจากภาครัฐกองทุนต่างๆทั้งประกันสังคมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือว่ากองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการอาจช่วยได้บางส่วนค่ะแต่เงินเฟ้อเนี่ยแหละจะทำให้มูลค่าเงินเหล่านี้ค่อยๆลดลง 3 คือไม่เป็นภาระใครค่ะการวางแผนที่ดีคือการดูแลตัวเองให้ได้เราจะได้ไม่ต้องหวังพึ่งลูกหลานและที่สำคัญอาจจะมีส่งต่อให้กับคนข้างหลังด้วย 4 ชีวิตไม่แน่นอนต้องเผื่อไว้เสมอนะคะทั้งปัญหาสุขภาพกายเศรษฐกิจรายจ่ายฉุกเฉินการเตรียมตัวให้ดีที่สุดคือเกราะป้องกันของเรานั่นเองและอย่าลืมนะคะว่าเวลาเป็นพลังของเงินค่ะยิ่งเราเริ่มต้นได้เร็วเท่าไหร่เราก็จะเกษียณสบายเร็วเท่านั้นดังนั้นรีบเริ่มวางแผนเกษียณตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ
ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม Wealth Me Up กันไว้ด้วยนะคะ